สวัสดีค่ะนักเรียนม.3 นะคะ อยู่ในตอนนี้นะคะอยู่ในคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะเรายังคงมาอยู่ในแบบฝึกหัดท้ายบทของเรื่องความคล้ายนะคะที่คุณครูบอกว่าจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะจะเป็นตอนจบของแบบฝึกหัดท้ายบทความคล้ายนั่นเองเราจะมาทำข้อ3ใหญ่กับข้อ5ใหญ่นะคะอยู่ในหน้า152กันนะ คุณครูขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ จงหาค่า x ที่ทำให้เส้น BC ขนานกับเส้น DE นะคะ เพราะฉะนั้น BC คือเส้นนี้ให้วิ่งขนาน แต่ต้องหาค่า x ที่ทำให้มันวิ่งขนานนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้มันวิ่งขนานได้ก็คือมันเป็นรูปสามเหลี่ยมคล้ายนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมาดูว่าถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะคะ จะมีมุมไหนจะมีด้านไหนที่มันจับคู่กันนะ เพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่า จับคู่ด้านนะคะ เพื่อที่จะสรุปว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้าย แล้วจึงค่อยบอกว่า BC เนี่ยมันขนานกับ DE เนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาจับคู่กันก่อนนะคะ จาก เอารูปเล็กคู่กับรูปใหญ่นะ เพราะฉะนั้นรูปเล็กก็คือด้าน AB นะคะ ส่วนด้วย AD นะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นให้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นให้ นะคะ แล้วก็เท่ากับ BC ส่วนด้วย DE แล้วก็สุดท้าย AC ส่วนด้วย AE นะคะ เราให้3ด้านนี้มันเท่ากัน มีอัตราส่วนเท่ากันนะคะ เพื่อที่เราจะได้สรุปว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนั่นเอง ต่อมานะคะ ก็แทนค่าค่ะ AB คือ 20 นะ ส่วนด้วย AD dog นะคะ A จนถึง D dog ก็คือ 20 บวกกับ x ลบ2นะคะ BC นะ BC ไม่รู้ เราก็ใส่แค่ BC เพราะจริงๆเราไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็ DE ด้วย ต่อมา AC คือ 24 ส่วนด้วย AE ก็คือ 24 บวกไปจนถึง x บวก 6 นะ เพราะฉะนั้นตัวตรงกลางเราจะไม่ใช้ นะ เราจะไม่ใช้ เราก็จัดการคูณไขว้ได้เลยนะคะ ทีนี้ตอนจะคูณไขว้เนี่ย จะเห็นว่า 24 กับ 6 มันรวมได้ คุณครูก็แอบรวมก่อน กลายเป็น 20 นะคะ คูณกับ x บวก 30 แล้วก็เท่ากับ 24 คูณกับ x บวก 18 นะคะ พอ 20 ลบออก 2 เหลือ 18 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จัดการหาค่า x มานะคะ ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ นะ โอเคนะคะ ขออนุญาตเพิ่มนิดนึงให้นึก จะได้ นะคะสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับสามเหลี่ยม ADE นะคะแล้วเราก็มาแทนค่ากันนะคะถ้าเราให้3ด้านนี้เป็นอัตราส่วนที่มันเท่ากันเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมบนกับสามเหลี่ยมล่างอันใหญ่ นะคะเขาคล้ายกัน เอาหาค่า x มาให้คุณครูนะ มาดูข้อสุดท้ายค่ะ ข้อโจทย์ปัญหานะต้องมีโจทย์ปัญหาสักหนึ่งข้อคือจำเป็นจะต้องให้เด็กๆลอกโจทย์ปัญหานะคุณครูพยายามสรุปโจทย์ให้แล้วเพราะเวลาเราไปเจอข้อสอบแล้วมันเป็นโจทย์มันไม่มีภาพมาเลยเด็กๆจะต้องวาดภาพประกอบจากโจทย์เอาเองนะ เพราะฉะนั้นคุณครูเลยเลือกโจทย์ข้อที่5นะคะโจทย์เขาพูดสรุปมาได้ดังนี้ว่าปาหนันไม่ใช่เจนนี่ปาหนันนะหรือใช่ก็ไม่รู้นะคะ ปาหนันนะอยากทราบว่าแม่น้ำในตำแหน่งที่ยืนอยู่นะคะมีความกว้างกี่เมตรนะคะมีความกว้างกี่เมตรซึ่งเขาให้ตำแหน่งที่ปาหนันยืนนะคะคือตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งของ K นะ เขาบอกว่าจึงปักจุดอยู่ที่จุด A นะคะ อยู่ตรงข้ามกับต้นไม้ฉะนั้นตรงข้ามมันจะตั้งฉากพอดีนะคะที่จุด B แล้วหาจุด K ที่อยู่ตรงข้ามกับต้นไม้จุด C นะคะเพราะฉะนั้นจุด K กับ C ตรงข้ามกัน A กับ B ตรงข้ามกัน นะวัดความยาวของ AK ได้200 เมตร หาจุด D dog ที่อยู่ในแนวเดียวกับจุด A และจุด C เพราะฉะนั้น D dog ค่ะ D dog A และก็ C ต้องอยู่ในแนวเดียวกันซึ่งมันเป็นแนวเฉียงนะ จากนั้นเดินจากจุด D dog นะคะไป ขนานกับ AK นะคะขนานกับริมฝั่งแม่น้ำไปถึงจุด E นะคะ นะซึ่งอยู่ในแนวเดียวกับ A และ B วัด AE ได้7เมตรและวัด DE ได้13เมตรนะคะก็เลยปรากฏมาเป็นดังภาพเด็กๆวาดภาพประกอบด้วยนะ โจทย์อยากรู้นี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะว่าแม่น้ำตรงที่ตำแหน่งที่เจ้าปาหนันยืนน่ะมันกว้างเท่าไหร่ซึ่งทั้ง AB และ CK เท่ากันนะคะ มันเท่ากันนะนี่เพราะมันตั้งฉาก นะแล้วก็ขนานกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็มาจัดการเลือก ด้านนะคะเลือกใช้ด้านเนาะเราก็บอกเลยว่าวิธีทำ นะคะ จากสามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันค่ะเอารูปใหญ่ก่อนสามเหลี่ยม A C K คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปเล็ก นะคะ A D E นะจะได้ข้อนี้เราไม่พูดถึงมุมนะคะเพราะโจทย์อยากรู้ด้าน เราก็จับคู่มาเลย3ด้านนะคะ รูปใหญ่ก่อน AC ส่วนด้วย AD เท่ากับ CK ส่วนด้วย AE และเท่ากับ AK ส่วนด้วย DE ครบ3ด้านครบ3ด้านก็แทนค่าเลยนะคะซึ่ง AC AD เนี่ยไม่มีให้แทนไม่มีก็ไม่แทนกากบาทไปเลยไม่ใช้ CK นะคะ CK คือด้านที่เราอยากรู้เราก็ใส่เป็น CK ไว้เหมือนเดิม AE นะคะ AE คือ7 AK คือ200 DE คือ13เสร็จแล้วนะคะดังนั้น CK ของเราจะเท่ากับเท่าไหร่ นะเด็กๆก็คิดเลขมานะคะตอบเป็นเศษส่วนนะไม่ต้องหาทศนิยมมาถ้ามันเป็นจำนวนคละถ้ามันเป็นเศษส่วนเกินก็เปลี่ยนจำนวนคละซะนะคะ หน่วยเป็นเมตรนั่นเอง แค่นี้เองค่ะง่ายๆเลยข้อนี้จบแบบง่ายๆนะ อ่ะโอเคคลิปนี้สั้นๆนะคะทำให้เสร็จเนาะ2ข้อนะคะแล้วก็เดี๋ยวเพิ่มเติมเราจะไปเรียนเรื่องถัดไปกันนะคะขึ้นบทใหม่ โอเคค่ะ